สวัสดีนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ค่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ การจะส่งต้นทุเรียนให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็รีแพ็คต้นไม้ตามออเดอร์ที่รับเอาไว้นะคะ ของลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ แจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าเป็นช่วงตอนค่ำเหมือนเดิมประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มนะคะ วันนี้นะคะเราก็แพ็คต้นไม้ลงกล่องส่งขนส่งเคอรี่นะคะ มีทั้งสายพันธุ์เครอินโดถุงเบอร์10นะคะ อันนี้เป็นเครอินโดถุงเบอร์10นะคะ แล้วก็หมอนทองแคระนะคะ อันนี้เป็นเครอินโดถุงเบอร์14นะคะ แล้วก็สายพันธุ์อื่นๆ มูซานคิงแคระยาวลิ้นจี่นะคะกระดุมต้นเตี้ยนะคะไซส์ถุงเบอร์14นะคะ เราก็ จะส่งให้วันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ทุเรียนแบบแพ็คลงกล่องแบบนี้ก็ inbox ทางไลน์นะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลย ต้องการกี่ต้นนะคะ ต้องการสายพันธุ์อะไรนะคะ เราก็รีแพ็คจะส่งทั่วไทยนะคะ ส่งถึงบ้านทุกๆบ้านเลย ทุกๆท่านเลยนะคะ ส่งบริษัทขนส่งเคอรี่นะคะ ถ้าแบบกล่องแบบนี้นะคะแพ็คลงกล่องแบบนี้ ลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้ ร้านเกษตรยุคใหม่ของเราก็กำลังรีแพ็คส่งต้นไม้ให้เหมือนเดิมทุกๆวันเลยรอรับต้นไม้ได้เลยนะคะ แจ้งเลขพัสดุเป็นช่วงค่ำนะคะ วันคืนนี้นะคะ ช่วงค่ำคืนนี้ สำหรับลูกค้าที่ได้รับเลขพัสดุแล้วคืนนี้นะคะ ก็รอรับต้นไม้ได้เลยนะคะ ไม่เกิน3วันทั่วประเทศของลูกค้าท่านไหนที่ครบ3วันแล้วยังไม่ได้รับต้นไม้ก็ inbox เข้ามาทางไลน์นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาแจ้งได้ เราจะได้ตามของให้นะคะ เผื่อว่าของไปตกหล่นอยู่ที่ เคอรี่นะคะ เคอรี่ปลายทางนะคะ ลูกค้าก็3วันแล้วไม่ได้รับของก็ ทักเข้ามาทางไลน์หรือโทรเข้ามาทางร้านเราก็จะได้รีบตามของให้จะได้รับต้นไม้ไม่เสียหายนะคะ บริการจะส่งทั่วประเทศนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์เครนโดต้นไม้สวยมากนะคะโคนต้นอวบลำต้นโตสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ1กล่องใส่ได้4ต้นนะคะ1กล่องใส่ได้4ต้น ถ้าเป็นถุงเบอร์14นะคะ ตัวนี้1กล่องจะใส่ได้อยู่ที่2ต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นถุงเบอร์10ตัวนี้ก็ใส่ได้4ต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ เรามี300กว่าสายพันธุ์นะคะ ตอนนี้ที่ร้านนะคะ300กว่าสายพันธุ์พร้อมส่งนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ของเราสวยๆทุกชุดเลยนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลย บริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านทุกท่านเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการที่จะมารับเองหน้าร้านนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ก็เดินทางมาคัดต้นไม้ได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ วันอาทิตย์ร้านเราปิดนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาได้ ทุกวันนะคะ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ถ้าต้องการให้ทางร้านของเราจะส่งให้ก็ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยทุกวันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ รับต้นไม้ไปแล้วก็เปิดกล่องถ่ายภาพถ่ายวีดีโอส่งให้ทางไลน์ด้วยนะคะ ถ้าหากเสียหายเราเคลมต้นใหม่ให้ไม่มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีนะคะ ลูกค้าแค่ถ่ายภาพถ่ายวีดีโอส่งให้ทางไลน์นะคะ สนใจก็ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ